สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็มานึ่งหัวปลาจีนนะครับให้กับเจ้ามอมได้กินนะครับ ก็แน่นอนนะครับจัดให้สองหัวเลยนะครับ ก็วันนี้ วันเสาร์ไปตลาดมา ที่ตลาดก็จะมีปลาขายเนาะแต่ว่าเราก็จะเลือกซื้อหัวปลาเพราะว่ามันถูกกว่าปลาทั้งตัว นะครับตอนนี้ผม ได้ทำการนึ่งหัวปลาจีนเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ เออ นี่เดือดเดือดเลยทุกคน เดี๋ยวเอาตะพีกัน ผมใส่โหระพาไปด้วยนะครับเพราะว่าดับกลิ่นคาวเพราะว่า กลิ่นกลิ่นคาวปลามันแรงนะครับนี่คน หัวปลาจีนหัวปลาจีน นี่นะครับ หัวปลาจีนอ่านึ่งสมุนไพรไหมเพราะว่าใส่อ่าดอกโหระพา อันนี้แม่เขาตัดจริงนะครับดอกโหระพาผมก็เลย อ่าเอามาใส่ในหม้อนึ่งเพราะมันจะได้กลิ่นหอมนะครับ นี่ครับทุกท่าน นึ่งหัวปลาจีนนะครับทุกท่าน อ่าโอเค เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ แมลงวันก็เยอะเหลือเกินนะครับ อ้ามโอ้โห อะไรรู้ใช่ไหมเนี่ยอันแน่ อันแน่ตาตื่นนะครับถ้าเป็นเรื่องปลาเรื่องไก่เนี่ย ไว้วางใจมอมเลยครับ เร็วครับ เออถ้าอย่างอื่นเนี่ยเมินอยู่นะ อ่าอย่างอื่นเมินนะครับ ถ้าเป็นปลากับไก่นี่เร็วนะครับขอให้บอก นะขอให้บอกใช่ไหม อันแน่ ขอให้บอกขอให้บอกได้กินเร็วจริงๆ อ่ะถอดปลั๊กแล้ว โอเคถอดปลั๊กเสร็จก็เปิดฝา เพื่อระบายความร้อนนะครับเพื่อระบายความร้อนนะครับทุกท่าน นี่นะครับ อ่าเราต้องให้ อ่าปลาน่ะนะครับมันระบายความร้อนก่อน อืม เดี๋ยวผมจะยก ไปตั้งไว้ข้างนอกเพื่อให้มันเย็นนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมยก หัวปลาจีนนึ่งนะครับมาไว้ข้างนอกเพื่อตากลมให้มัน คลายความร้อนนะครับสักสักครู่หนึ่งนะครับนะ โอเค เพราะว่าถ้าไม่เอามาตากลมอย่างเงี้ย นะครับให้มันกินแบบนี้เลยไม่ได้เพราะมันร้อนมากเพราะว่าเราเพิ่งจะยก ออกจากเตาร้อนๆเลยนะท่านนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ เอาเอาเอาพึ่งลมไว้ก่อนนะครับพึ่งลมไว้ก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเอาไปที่ อ่าตรงป่าสักนะครับผมก็เตรียมใบไม้ไว้แล้วเนาะนะครับ อ่ะโอเคครับก็ได้เวลาเจ้ามอมได้กินแล้วนะครับ คราม นี่นะครับ นี่ครับเราค่อยๆแยกแยกมันออกนะครับ มอมก็จะรู้นะครับ มอมก็จะรู้ในการแยกนะครับ ไอ้มอมใจเย็น ยังร้อนอยู่ มอมก็จะรู้นะครับ เย็นยัง อ่ะได้แล้ว ยังร้อนอยู่ เหลือนั่นแหละเหลือนั่นแหละเอา เอามา เอา เร็ว เอาไม่เอา อืม มานี่ เร็ว มา เร็ว เร็ว อืมเอา มาดมเลยมาอันนี้เร็ว โอ้โหมาเอา มามานี่ใกล้ๆเออ เอาแค่นั้นนะครับ อืม อืม เคี้ยวดีๆที่มอม อืม เอา อืม แมงวันมันเยอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว การก่อน เนื้อนะครับ มุมนี้ก็จะได้เห็นชัดกว่านะครับ มุมเมื่อกี้มันไม่ค่อยชัดนะครับทุกท่าน อ้าวมามี่ เดี๋ยวนี้มามาไม่สนใจแมงวันหรอก ค่อยๆกิน อืม ตรงนี้มีส่วนของมันอยู่ตรงปลานะครับตรงหัวนะ เป็นเจลลี่เลย แข็งมอม พูดไปหัวปลาเอ่อ ปลาจีนมันก็เนื้อเยอะนะครับทั้งเนื้อทั้งมันเยอะนะครับ แต่ว่ามันคาวมากนะปลาชนิดมันคาวมาก ถ้าทำไม่ดีโอ้โหกินคาวหึ่มเลย มันอยู่ตรงนี้นะครับมัน เอาเร็วๆ ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ให้เจ้ามอมกินหัวปลานึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแมงกะบี้กินข้าวต่อนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้กินข้าวกลางวันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ